โรงเรียนบ้านโป่ง ตั้งอยู่เลขที่ ห้า หมู่ สิบห้า ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง มีผู้อำนวยการโรงเรียนคือนายเอกนรินทร์เตจ๊ะ บุคลากรจำนวน สิบ คน เป็นข้าราชการครู หก คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน พนักงานธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวน หกสิบสาม คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คำขวัญโรงเรียนคือ นักเรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำด้านเทคโนโลยี เด็กน่ารัก โรงเรียนน่าอยู่ ครูน่าชื่นชม โดยสังคมมีส่วนร่วม สีประจำโรงเรียนคือ สีเหลืองแดง คติธรรมประจำโรงเรียนคือ สุวิชาโนภวโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ปรัชญาของโรงเรียนคือ เรียนดีกีฬาเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม นำเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านโป่ง เป็นโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ได้รับรางวัลเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีการพัฒนาสถานศึกษา ตามพันธกิจของโรงเรียนคือ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ให้ได้มาตรฐานมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ขององค์กร รวมทั้งสร้างความเข้มแข็งในการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม วิถีชีวิตวัฒนธรรม แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่น ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้คุณธรรมนำความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครู ด้านจิตสำนึกในความเป็นครูมืออาชีพ พัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมเสริมตามแนวทางของหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สภาพท้องถิ่น และความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ประสานความร่วมมือกับชุมชน ทั้งด้านแหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาและทรัพยากร โรงเรียนบ้านโป่งมีการดำเนินงานตามงานประกันคุณภาพภายในดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่งคุณภาพของผู้เรียน นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียนการสื่อสาร การคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ การอภิปราย และมีความสามารถในการเขียนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานวิชาชีพ มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รักและพร้อมจะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย และมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมในระดับดีเยี่ยม ตามกระบวนการพัฒนาที่สถานศึกษากำหนด โรงเรียนได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดกิจกรรมตามโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ และงานห้องสมุด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวได้จริง และเพื่อพัฒนาทักษะการเขียน การสื่อสาร และทักษะในการแสวงหาความรู้ พัฒนาศักยภาพการคิดของนักเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร มีความเอื้ออาทรและกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ โดยจัดให้มีกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการคุณธรรมจริยธรรม นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ส่งผลให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่บนความแตกต่างและหลากหลาย มีการเรียนรู้ในโลกกว้างโดยไปศึกษาในแหล่งเรียนรู้ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมหารายได้ระหว่างเรียน โดยการทำการปลูกผักขาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ โดยเน้นให้นักเรียนมีทักษะทางอาชีพอีกด้วย มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการโรงเรียน มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา และการดำเนินงานวิชาการที่พัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการพัฒนาและจัดการเรียนรู้ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการพัฒนาโรงเรียน มีโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โดยได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา จากผลการศึกษาข้อมูลสารสนเทศจากผลการนิเทศติดตาม ประเมินการติดตามนโยบายการปฏิรูปการศึกษา และจัดประชุมระดมความคิดเห็นจากบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อวางแผนร่วมกันกำหนดเป้าหมายปรับวิสัยทัศน์ กำหนดพันธกิจกลยุทธ์ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการพัฒนา และนโยบายปฏิรูปการศึกษาโดยยึดตามแผนการพัฒนา บี พี Model เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงาน โดยมีการสำรวจความพึงพอใจ ผลการจัดการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่นักเรียนผู้ปกครองชุมชน และคณะกรรมการบริหารโรงเรียน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการนำหลักสูตรบูรณาการกับท้องถิ่น แล้วนำไปจัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาพื้นฐานหรือรายวิชาเพิ่มเติมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทางโรงเรียนเปิดโอกาสให้ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์การจัดการเรียนการสอน เพื่อนำผลมาใช้ในการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนและส่งเสริมพัฒนาการการเรียนรู้ของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนมุ่งเน้นให้ครูและผู้เรียนใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งยังจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในยุคปัจจุบัน มุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมที่เหมาะสมกับยุคสมัย มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียนโดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ทั้งยังมีการจัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนส่งเสริมให้ครูทุกกลุ่มสาระจัดอภิปรายแลกเปลี่ยนผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำผลมาใช้ในการพัฒนางานและการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการให้ข้อมูลสะท้อนกลับมาเพื่อต่อยอดเติมเต็มการพัฒนาและการปรับปรุงการแก้ไขปัญหาของนักเรียน มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนการภายในห้องเรียนของครู มีการดำเนินการติดตามผลการปฏิบัติงานของครูอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งนำผลการนิเทศมาเป็นแนวทางเพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การปฏิบัติระดับชั้นเรียน โรงเรียนได้มีการประชุมคณะครู เพื่อวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ แล้วนำมาจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านโป่ง และได้จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละรายวิชา และยังเป็นแนวทางในการวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ซึ่งในการจัดทำหลักสูตรได้มีการแบ่งตัวชี้วัดออกเป็นตัวชี้วัดระหว่างทางและตัวชี้วัดปลายทางตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด และมีการกำหนดการวัดผลและประเมินผลตัวชี้วัดปลายทางที่ชัดเจนว่าจะมีการวัดผลประเมินผลด้วยวิธีการใดและอย่างไร ทางโรงเรียนได้ให้ครูแต่ละระดับชั้นและครูที่สอนแต่ละรายวิชา ได้ศึกษาโครงสร้างหลักสูตรที่ตนเองได้รับผิดชอบในการสอนแล้วทำแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อวางแผนการสอน โดยดูหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นแนวทาง เพื่อให้มีการสอนมีทิศทางที่เป็นไปตามหลักสูตรที่ได้จัดทำขึ้น และมีการวัดผลประเมินผลที่เป็นไปตามหลักสูตรด้วย การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านโป่งได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการคิดและทักษะที่จำเป็น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ซึ่งมีนักเรียนที่ได้ผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด มีการตรวจเยี่ยมชั้นเรียนโดยผู้อำนวยการโรงเรียนและหัวหน้าวิชาการโรงเรียนเมื่อเปิดภาคเรียนใหม่ เพื่อสอบถามและสำรวจความต้องการที่จะให้ช่วยเหลือในด้านของสื่อการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เข้าถึงสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนอาที ด้านการอ่านออกเสียงคะแนนเฉลี่ยร้อยละ หนึ่งร้อยจุดศูนย์ศูนย์ ด้านการอ่านรู้เรื่องคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสองสอง รวมสองด้านคะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งคะแนนเฉลี่ยทุกด้านสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบจุดห้าเจ็ด ด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดแปด รวมสองด้านคะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด คะแนนเฉลี่ยทุกด้านสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต วิชาภาษาไทยคะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสี่สอง วิชาภาษาอังกฤษคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสามจุด เจ็ดห้า วิชาคณิตศาสตร์คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ วิชาวิทยาศาสตร์คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดสามสาม ซึ่งคะแนนรายวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่วนคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งเป็นวิชาที่ต้องมีการปรับปรุง ทางโรงเรียนจึงได้มีการวางแผนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพื่อให้มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงขึ้น โดยการจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ ดี แอล ที วี การสอนซ่อมเสริมนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ และการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน